แม่โบคะลูกหนูอายุ 11 เดือนแล้วฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นสักซี่เลยค่ะแม่แบบนี้ผิดปกติไหมสวัสดีค่ะ โดยทั่วไปแล้วนะคะคุณแม่คะฟันเด็กเองก็จะขึ้นช้าสุดนะคะ ที่อายุประมาณ 1 ปี 6 เดือน ถ้าลูก 1 ปี 6 เดือนแล้วฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นสักซี่เลยแบบนี้ คุณแม่ควรพาลูกนะคะ ไปปรึกษากับคุณหมอฟันเด็กค่ะ หรือหากคุณแม่กังวลใจมากที่อายุประมาณ 1 ปี 2 เดือน 1 ปี 3 เดือนนะคะฟันน้ำนมลูกก็ยังไม่ขึ้นคุณแม่ก็สามารถพาน้องนะคะ ไปรับคำแนะนำนะคะ หรือว่าไปปรึกษากับคุณหมอทันตกรรมเด็กได้แต่โดยทั่วไปแล้วฟันเด็กขึ้นช้าสุด 1 ปี 6 เดือนนะ และในช่วงที่ฟันน้ำนมลูกยังไม่ขึ้นคุณแม่อย่าลืมดูแลใส่ใจทำความสะอาดช่องปากลูกนะคะ ให้สะอาดทั่วถึงนะไม่เช่นนั้นนะคะ จะทำให้ลูกนะคะ ติดเชื้อในช่องปากได้ติดเชื้อราแล้วก็เกิดกลิ่นปากได้ค่ะ วิธีการดูแลช่องปากของลูกนะคะ ง่าย ๆ เลยเอาผ้าสะอาดนะคะ หรือว่าผ้าก๊อซก็ได้นะคะ ชุ่มน้ำต้มสุกนะคะ หรือว่าน้ำเกลือนะคะ เช็ดให้ทั่วทั้งช่องปากลูกนะคะเนาะเช้าเย็นแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยป้องกันการเกิดการติดเชื้อที่ช่องปากลูกแล้วก็ลดการเกิดเชื้อราแล้วก็ลดกลิ่นปากค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกฟันผุนะคะ ต้องใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์แปรงฟันให้ลูกตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกลูกขึ้นนะคะ ส่วนจะเลือกใช้เป็นยาสีฟันขนาดฟลูออไรด์เท่าไหร่ ถ้าฟันน้ำนมซี่แรกลูกขึ้นนะคะ สามารถเลือกใช้เป็นยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ 1,000 ppm ได้ หรือหากลูกเรานะคะ มีความเสี่ยงสูงต่อการที่จะเกิดฟันผุก็สามารถที่จะไปปรึกษาคุณหมอทันตกรรมเด็กนะคะ แล้วก็เลือกใช้เป็นยาสีฟันขนาดฟลูออไรด์ 1,500 ppm ได้ค่ะ เลือกใช้ยาสีฟันสำหรับเด็กนะคะของคินดี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้ มีหลากหลายสูตรหลากหลายกลิ่นให้แม่ๆเลือกใช้กับลูกได้อย่างเหมาะสมนะคะ ยาสีฟันเด็กนะคะคินดี้นะคะเป็นแบบ food grade นะคะ เด็กสามารถที่จะกลืนได้นะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อลูก ลูกๆที่เป็น G6PD ก็สามารถใช้ได้นะ